กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วพบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าว เป็นประจำเช่นเดิมนะครับ สถานการณ์เหตุบ้านการเมืองยังมีให้ติดตามกันแบบหายใจรดต้นคอนะครับ ไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยจะออกหน้าไหนอย่างไร ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ จากปัญหาทางด้านเศรษฐกิจก็ดี ปัญหานโยบายของรัฐบาลก็ดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่แหละครับ ปัญหาไทยกัมพูชา แล้วก็คลิปเสียงที่นายกอุ๊งอิ๊งไปคุยกับฮุนเซนจอมกะล่อน แล้วฮุนเซนจอมกะล่อนปิ้นป้อนตอแหลหลอกลวงเนี่ยนะครับ ก็เลยเอาคลิปเนี่ยอัดไว้แล้วก็เอามาแฉประจานออกมาให้คนทั้งโลกได้รับทราบถึงสันดานที่แท้จริงของฮุนเซนนะครับ เราต้องชัดเจนตรงนี้ก่อนนะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีข่าวสับสนมากนะครับ ว่ากองกำลังบูรพานั้นสรุปเปิดผ่อนปรนด่านเพิ่มเติมหรือเปล่า บ้างก็บอกว่าเป็น fake news บ้างก็บอกว่าเป็นคำสั่งที่ออกมาจริงนะครับ แต่ยกเลิก หรือว่าสั่งแก้ไขในภายหลัง สรุปก็คือสถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาตอนนี้เอาไว้ง่ายนะก็ยังเข้มข้น 99.99% เหมือนเดิมนะที่เหลือก็เป็นหน้างาน แล้วแต่มนุษยธรรม แล้วแต่การพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปนะครับ ส่วนนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็พยายามจะเคลมนะเอาหนังสือของทางการไทยไปเปิดเผย แล้วก็บอกว่าไทยจะเป็นฝ่ายขอร้องให้เปิดด่านก่อนนะก็สันดานเดิมๆนั่นแหละ ผมถึงบอกแล้วไงครับ ว่าจะให้มันจบที่รุ่นนี้หรือให้มันคาราคาซังยืดเยื้อนะคือจบสักทีแต่กับเขมรเนี่ยว่าตามตรงนะพี่น้องชาวกัมพูชาเราไปต่อกันไม่ได้จริงๆอ่ะนะสองประเทศนี้ไปต่อกันไม่ได้จริงๆนะจนกว่าทางกัมพูชาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำอะไรก็ว่ากันไปตระกูลฮุนน่ะนะคือเราก็ต้องพูดกันให้ชัดเจนว่าเราไปต่อกันไม่ได้จริงๆนะสันดานไม่ดีเหลี่ยมนะเล่ห์เหลี่ยมเจ้าเล่ห์เหมือนสุนัขจิ้งจอก ผมถามจริงเหรอครับ คนทั้งโลกที่ไหนอยากจะคบค้าสมาคมกับผู้นำเขมรแบบนี้นะไม่มีความน่าเชื่อถือ ไม่มีความน่าไว้วางใจนะเราตรงนี้ชัดเจนก่อนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เงงงะกันอยู่ในด่านเนี่ยนะเดี๋ยวจะปิดเดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวจะผ่อนปลนอะไรเนี่ยเราก็พูดกันชัดเจนแล้วนะครับว่าให้มันจบแล้วเถอะที่รุ่นนี้ ไม่งั้นก็จะเป็นภาระรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป จะเป็นภาระรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปอย่างแน่นอน เราไม่รู้นะครับว่ารุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยนะจะไปเจอกับผู้นำแบบไหนของเขมรซึ่งดูทรงก็มาจากตระกูลฮุนนี่แหละ ประเทศไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอะนะเป็นประเทศของฮุนเซนชัดเจนอยู่แล้ว เพราะนั้น ลูกหลานเราเนี่ยนะจะสู้เขมรไม่ได้เพราะว่าคนไทยเนี่ยสอนให้เด็กเนี่ยนะอะไรนะเป็นสุภาพบุรุษให้เด็ก โตไปไม่โกง นะคนไทยสอนให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเป็นคนดีแล้วจะไปสู้เหลี่ยมตระกูลฮุนได้ไงดูปลูกฝังลูกหลานแต่ละคนสิครับ ไอ้ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีเขมรก็บอกแล้วว่ามันเป็นอสรพิษ มันเป็นงู มันเป็นอสรพิษ โอเคนะส่วนนายกรัฐมนตรีของไทยก็ไม่ต้องนั่นเลยนะมี 3-4 ประเด็นนะ คือ 1ม็อบเนี่ย ม็อบประกาศไล่ต่อนะ ม็อบประกาศไล่ต่อชัดเจนนะอันนี้ม็อบละม็อบไล่ต่อแน่นอน 2เรตติ้งก็ตก จากนิด้าโพลนะจากนิด้าโพลโอ้โหนายกเนี่ยนะจากคะแนน30กว่าเปอร์เซ็นต์นะลงมาเหลือไม่ถึงเลข2หลักอ่ะ เหลือแค่9% กว่าๆเห็นไหมคะแนนโพลก็ตกส่วนคนอื่นคะแนนจะคงจะขึ้นป่านนี้ก็คงโหนกระแสกันเต็มที่ใช้คำว่าโหนกระแสได้เลยนะครับ3วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ย รอจับตาดูที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญว่าจะรับคำร้องของสว คดีถอดถอนนายกเรื่องผิดจริยธรรมร้ายแรงที่ไปคุยกับฮุนเซน คลิปหลุดนะครับนะศาลจะรับศาลจะเอามาพิจารณาเลยไหมเพราะถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน หรือศาลพิจารณาแล้วศาลจะรับไหมรับแล้วจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม เห็นไหมครับเพราะวันพรุ่งนี้เนี่ย อาจจะรู้ดำรู้แดงเลยนะครับ อาจจะรู้ดำรู้แดงเลย นะคุณชัยเกษมก็เป็นทางเลือกรอง เนื่องจากว่าเจ้าตัวก็หายป่วยแล้วตีกอล์ฟแล้วแล้วก็พร้อมเป็นนายกถ้าจำเป็นเห็นไหมครับสถานการณ์เนี่ยมันสอดรับกันหมดนะอยู่ที่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะเปิดทางออกมาทางไหนก่อนเลยนะเนี่ยรอวันพรุ่งนี้เลย ส่วนเดือนนี้นะครับคุณทักษิณเนี่ยมีคิวขึ้นศาลเนี่ยนะ ทั้งคดีมาตรา112คุณทักษิณยังมีคดี112อยู่นะ แล้วก็คดีชั้น14นะอยู่ที่ทั้งที่ศาลอาญาและก็ที่ศาลฎีกาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสองพ่อลูกของไทยเนี่ยนะมีคดีทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีทั้งคดีที่ศาลฎีกา แล้วก็มีคดีที่ศาลอาญาโอ้โหหนักไหม สถานการณ์ของคุณทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งก็แขวนอยู่บนเส้นด้าย มาโดยตลอด โดยเฉพาะเดือนนี้เนี่ยเดือนหน้าเนี่ยวันพรุ่งนี้ เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปอันนี้ถ้าเป็นสถานการณ์ข่าวก็ต้องดูกันแบบนี้นะ สถานการณ์ข่าวม็อบก็จะไม่เลิกอ่ะ คือถ้าม็อบสมมุติว่าม็อบจุดติดเนี่ย ข้อเรียกร้องก็จะสูงขึ้นนะเป็นเรื่องปกติธรรมดา เหมือนสมัยก่อนนะเหมือนสมัยคุณสุเทพกปปส.ตอนแรกก็ไล่รัฐบาล ตอนหลังไล่รัฐบาลอย่างเดียวก็ไม่เอาเอาปฏิรูปนะต่อมาก็ได้ลุงตู่การยึดอำนาจเข้ามาเห็นไหมครับเพราะสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้เนี่ยไฮไลท์สำคัญรอดูวันพรุ่งนี้เลยนะครับ รอดูวันพรุ่งนี้ว่ามันจะไปทางไหนต่อ ก็คือวันพรุ่งนี้ ศาลรัฐธรรมนูญนะโอเคไหม การเมืองไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วนะครับตอนนี้การเมืองไทยเป็นเรื่องของการตัดสินใจละ โอเคไหมชัดเจนนะครับ คือตอนนี้ มันเหมือนเล่นฮอตเล่นหมากรุกบนกระดานการเมืองไทยตอนนี้มันเล่นกันมาสักพักแล้วมันสู้กันมามันเสียขุนเสียอะไรกันไปเยอะแล้ว มันเสียอะไรกันไปเยอะแล้วบนหน้ากระดานเนี่ยนะมันต้องถึงเวลาตัดสินใจสำคัญละ มันต้องถึงเวลาเดินหมากแบบตัดสินใจอะจะไปต่อพอเท่านี้เปลี่ยนตัวยุบสภายืดเยื้อไปตายเอาดาบหน้าลุ้นโอ้วุ่นวาย เป็นไปได้หมดทุกหน้า นะครับ สื่อก็อย่าเสี่ยมก็แล้วกันอ๋อไม่เสี่ยมหรอกครับนี่ก็เล่าข่าวอะนะก็คือทุกมิติไง ทุกมิติ เล่าให้ฟังว่ามันมาถึงคือวันนี้การเมืองมาถึงจุดที่ต้องเลือกแล้วนายกก็เลือกแล้วไงว่านายกไม่ออก นายกไม่ยุบสภานายกจะไปต่อ ใช่ไหมปรับครม.อนุทินก็เลือกแล้วภูมิใจไทยก็เลือกแล้วว่าจะไปเป็นฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเขาจะยื่นวันที่3นี่เลยนะ3 กรกฎาคมเลยนะเขาสวดเลยนะส่วนเขาจะไปรวบรวมคะแนนเสียงให้ได้1 ใน 5ของสภา หรือยังเนี่ยเดี๋ยวรอดูเพราะเขาต้องไปเอาคะแนนเสียงของพลังประชารัฐคะแนนเสียงของพรรคประชาชนมาร่วมด้วยไง นะ แล้วก็เดี๋ยวม็อบเขาก็ประชุมกันวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวมีศึกเลือกตั้งซ่อมอีกนะ จะประลองกำลังกันระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยที่ศรีสะเกษอะ เลือกตั้งซ่อมภูมิใจไทยกับ เพื่อไทยวัดเรตติ้งได้เลยไม่ต้องโพลเลยทีเนี้ย เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นยังว่าการเมืองไทยเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันมีแต่ ถ้าเป็นไอ้วิเคราะห์แบบผมนะมันเป็นจุดให้ต้องเลือก วัดใจมาถึงจุดวัดใจละ นายกรัฐมนตรีเลือกแล้วอนุทินเลือกแล้วม็อบก็เลือกแล้วแต่ยังเลือกไม่สุดนะ ยังเลือกไม่สุด พรุ่งนี้ก็ถึงคิวศาลรัฐธรรมนูญต้องเลือกแล้ว เพราะว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็น ใช้ระบบการไต่สวนนะ คำว่าไต่สวนก็คือศาลจะวินิจฉัยทั้ง มุมมองทางนิติศาสตร์มุมมองทางรัฐศาสตร์ศาลท่านรู้อยู่แล้วครับว่าถ้าตัดสินแบบนี้ ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปแบบไหนถ้าตัดสินแบบนี้ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรคำตัดสินของศาลมีผลต่อประเทศไทยเลยครับ นะแม้ว่าจะยังไม่ได้ตัดสินผิดถูกอ่ะ แต่แค่รับคดีโอ้โหมันก็สั่นคลอนแล้ว สมมุติว่าสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สั่นคลอนไปกันใหญ่รัฐบาลเห็นไหมครับเพราะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นศาล ที่มาจากผู้เชี่ยวชาญหลายกลุ่ม เป็นองค์คณะไต่สวนจัดอยู่ในหนึ่งในองค์กรอิสระที่มีอำนาจสูงมาก ชัดเจนไหมเพราะฉะนั้นการเมืองไทยมาถึงจุดที่ต้องเลือกแล้วว่าจะไปยังไงต่อนะพรรคประชาชนก็เลือกแล้วบอกว่ายุบสภาเถอะ เลือกตั้งใหม่ พรรคประชาชนบอกยุบสภาเลือกตั้งใหม่พรรคประชาชนบอกคนอย่าไปร่วมกับม็อบนะเพราะว่าม็อบเนี่ยจะไปรัฐประหารเห็นไหมครับทุกคนเลือกหมดแล้วไง ทุกคนเลือกทางของตนเองหมดแล้วเพราะนั้นเมื่อทุกคนเลือกแล้วมันไปกันไม่ได้ ศาลก็เลยต้อง ลงมาชี้ขาด นะชัดเจนนะครับศาลจะลงมาชี้ขาด วันพรุ่งนี้ เป็น step แรกก่อน step แรกลุ้นระทึกเลยโอเคนะ ทีนี้มาดู คนเขมรกันบ้างนะดูฮุนเซนหน้าแหกไหม คุณกันนี่ก็สุดจริงๆนะ คือเริ่มจากตรงนี้ก่อน มันมีขอทานเขมรคนหนึ่ง ชื่ออะไรไอ้การเนี่ยนะชื่ออะไรเนี่ย บอกจะตัดหัวกันจอมพลังโอ้โหจะตัดคอเลยนะ ตอนนี้เนี่ย ได้ข่าวว่าหลังจากที่คุณกันจอมพลังประกาศตามล่านะครับหอบลูกหอบเมียเนี่ยอ๋อหนีกลับกัมพูชาไปแล้ว นะ ไม่เคยสำนึกบุญคุณคนไทยเลย มียายที่เคยสนิทเนี่ยบอกว่าให้ข้าวดูแลทุกอย่างแต่กลับมาด่าประเทศไทย แถมทำยายเดือดร้อนมีคนมาตามหามันที่ร้านสรุปว่าเป็นกัมพูชามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็เนรคุณ แล้วก็เพ่นกลับประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยสรุปชื่อไอ้การนะ ไอ้การ จะล่อคุณกันจอมพลัง คุณกันจอมพลังก็เลยพลิกแผ่นดินตามหาก็หนีหางจุดตูดกลับบ้านไปแล้วนะ ส่วนไฮไลท์เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ครับฮุนเซนเนี่ยหน้าแหกนะ ขอทานวีรบุรุษวีรสตรีเขมรเนี่ยนะครับไม่จริงนะ ขอทานเนี่ยไม่ได้เป็นวีรบุรุษไม่ได้เป็นวีรสตรีอะไรทั้งนั้นนะโดยเฉพาะ อีป้าวันมรณาอะไร จำชื่อไม่ได้แล้วติดปากไปแล้วนะก็เอาชื่อนี้ไปเลยสวยดี ป้าวันมรณาหรือเปล่าชื่อนะครับคือ แขนด้วนนะโดนไล่ออกไปแล้ว ก็ไปลงข่าวกันว่าไอ้นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเป็นคนช่วยหาอะไรล่ะ มันไอ้ทำผิดกฎหมายเข้ามาเป็นขอทานเขาไล่ออกนะนู่นไปขอทานอยู่หน้าบ้านฮุนเซนนู่นนะ หน้าบ้านฮุนเซนนู่นนะ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้เนี่ยคนไทยก็เลยออกมาเรียกร้องไงว่าต้องช่วยกันกวาดล้าง คนกัมพูชาที่เข้ามาขอทาน นะ คนกัมพูชาที่เข้ามาขอทานน่ะผมว่ากวาดล้างก็ดีมันสกปรกมันเลอะเทอะมันไม่ดีอะนะคือถ้าปล่อยให้นั่งขอทานกันแบบเคยตัวนะเดี๋ยวออกลูกออกหลานคอยดูนะขอทานเต็มบ้านเต็มเมืองนะ บางวันได้ตั้ง 3,000 นะบางคนน่ะ 2-3,000 น่ะ ไอ้ต้นทุนไม่ต้อง นะรับเหนาะๆเดือนเป็นแสนนะครับเป็นขอทานในประเทศไทยเดือนหลายหมื่นเดือนเป็นแสนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยหน่วยงานในกระทรวงไหนรับผิดชอบเนี่ยกวาดล้างหน่อยดิ รัฐบาลก็เอาให้มันได้เรื่องสักเรื่องหนึ่งนะผมว่านี่พูดตรงๆนะรัฐบาลนี่ก็ต้องเอาให้มันได้เรื่องได้ราวสักเรื่องหนึ่งบ้างเถอะ เนี่ยกวาดล้างขอทานก่อนเลยไปเอาง่ายๆเนี่ย นะกับฮุนเซนเนี่ยมันปวดหัวไอ้ฮุนเซนมันเรื่องมาก ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยคุยยากนะ เนี่ยเอาขอทานก่อนเนี่ย <coughs> รัฐบาล ตั้งศูนย์ปราบปรามอย่างเป็นทางการหน่อยดิ นะครับคือไม่ใช่ปล่อยให้คุณกันจอมพลังแกไปเหนื่อยเนี่ยแกก็ไม่ไหวหรอกแกจะไปไล่จับอะไร มีไม่รู้จะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด นะ รัฐบาลก็เอาให้มันได้เรื่องสักอย่างหนึ่งนะ คุณกันจอมพลังบอกว่า ไปพบคนกัมพูชาอุ้มเด็กทารกมานั่งขอทาน นะ เนี่ยอุ้มเด็กทารก ก่อนจะถูกจับเนี่ยน้องก็อยากคุยกับคุณกันอยากเปิดใจ บอกว่าหนูไม่อยากกลับไปกัมพูชาเพราะว่าลำบากมากอยู่ไทยมา10 ปีแล้ว ที่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตอ่ะนายกรัฐมนตรีเขมรเนี่ยบอกว่ามีงานที่กัมพูชารออยู่ไม่จริงหรอกเพราะกลับไปก็ตกงาน ส่วนผู้นำกัมพูชาปกครองประเทศมานานแล้วก็เหมือนเดิมก็ไม่ได้เจริญอย่างที่เขาบอก เพราะน้องบอกว่าถ้าเจริญจริงน้องก็คงไม่อยากมาเป็นขอทานอยู่ที่ไทยไม่รู้จะอย่างไรอยากให้ผู้นำเขมรได้ทำเหมือนที่พูด ส่วนแม่น้องสาวแล้วก็น้องชายถูกทีมตำรวจจับไปก่อนหน้านี้หมดแล้ว อีกเคสก็โดนจับหลบหนีเข้าไทยมา20 ปีลูกก็ไม่ได้เรียนหนังสือออกลูกออกหลานก็มานั่งอยู่ใต้สะพานลอยตอบเหมือนกันเป๊ะหลบหนีเข้าเมือง นะทางธรรมชาติ ส่วนคนที่เข้าประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายยังยินดีต้อนรับคุณนะครับฝากไปถึงไอ้การด้วยไอ้การที่จะเอาคอคุณกันนะก็เลยทำให้ทุกคนเดือดร้อนไปด้วยเห็นยัง ขอทานเขมรก็ยังแฉฮุนเซนน่ะหน้าไม่อาย นะฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยหน้าไม่อายคือมันแล้วแต่มึงแหละนะมันพูดเหี้ยอะไรก็ปล่อยมันพูดไปเถอะนะมันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ ขนาดขอทานน่ะยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรีกว่าฮุนเซนน่ะ ชัดเจนไหม ขนาดขอทานน่ะยังกล้าพูดความจริงอ่ะ ว่าไม่มีงานไม่มีเงินอย่างที่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตว่าเอาไว้มันหลอกกลับไปก็ไม่มีงานทำอยู่ดีอยู่ไทยแต่อยู่ไทยมาทำนิสัยแบบนี้ก็ไม่ได้ไง แล้วย้ำนะอันนี้คืออาชีพขอทานแบบ professional แบบมืออาชีพ ก็คือออกลูกออกหลานมาลูกเนี่ยแม่จะสอนให้นะวิชาขอทาน ทำยังไงคนถึงจะให้เงินเยอะๆทำยังไงคนถึงจะให้สตังค์เห็นหรือยังครับ คือ มันมีวิชาเลยนะขอทานเนี่ย เพราะว่ารุ่นแม่เนี่ยทำมาแล้วจนอยู่ได้ละทีนี้รุ่นลูกละ รวยนะครับขอทานเนี่ยทำไปเล่นไปวันละเป็นบางวันได้หลายร้อยก็ไม่ได้เดือดร้อน นะมีอยู่มีกิน นะครับ เป็นคล้ายๆกับ วณิพกพเนจรเป็นคล้ายๆกับพรรคกยาจกอะไรแบบนั้นนะ บางวันก็ได้หลักพันบางวันได้ 3,000 บางเดือนได้หลายหมื่นบางเดือนเนี่ยถ้า 3,000 ทุกวันเนี่ยก็เป็นแสน นะก็เลยฝากไปถึงรัฐบาลนะครับเอาจริงเอาจังทีเถอะนะมันมีหลายอย่างนะที่รัฐบาลต้องทำมันหนึ่งในนั้นก็คือขอทานเนี่ย เพราะว่าไอ้ชายแดนกับฮุนเซนเนี่ยปราบแก๊งคออะไรต่างๆเนี่ยมัน ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งอันนี้เพิ่งไอ้ควบคุมด่านอาทิตย์เดียวเอง มันต้องว่ากันเป็น3 เดือนน่ะนายกบอกเองอะวัดค่า KPI 3 เดือน มันต้องว่ากันเป็นปี นี่แค่เพิ่งเริ่ม เนี่ยมาตรการตอนนี้เพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งไปอะไรเลยครับผมว่านะ เจ็บแต่จบอะ มันเจ็บอยู่แล้วเอาให้มันจบแม่งรุ่นนี้แหละ ไม่งั้นก็เป็นภาระของลูกของหลานต่อไปในอนาคต 1,000,000%ไม่มีอะไรวิเคราะห์ตรงไปตรงมาแบบนี้อีกแล้วนะเพราะว่าคนกัมพูชาเขาก็คือคนกัมพูชาเขาก็อยู่ไอ้ฮุนเซนไม่ได้ก็ต้องหนีกลับ ฮุนเซนมันก็พูดอย่างทำอย่างก็เป็นสันดานอยู่แล้วไง นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กระตุ้นไปยังรัฐบาลเอาจริงรัฐบาลถ้าอยากจะไปต่อนะมีช่องเดียวนั่นแหละ สร้างผลงาน สร้างผลงานเนี่ยปราบปรามแก๊งคอนะอาชญากรรมข้ามชาติกวาดล้างขอทาน นะ นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งคะแนนนิยมจะกลับคืนมาได้ก็คือต้องสวมบท Wonder Woman นะต้องเป็น Wonder Woman เลยนะรอบนี้ ต้องมหัศจรรย์เลยต้องว้าวแล้วอะ ต้องฮู้ฮู้ฮู้เนี่ย สักเดือนหนึ่งอะติดต่อกันอะ แล้วรัฐมนตรีต้อง ว้าวแล้วเพราะว่าตอนนี้คนไทยเขาดูออกหมดแล้วคือนักการเมืองจะเปิดไฟนั่งทำงานในที่มืดๆเหมือนกับคุณพีรพันธ์น่ะ ที่เราถ่ายรูปบอกว่าโอ๊ยทำงานหนักเราร้องเพลง ไอ้ปิดทองหลังพระไม่มีใครรู้แต่เรารู้นะครับ ไม่รู้ล่ะคุณก็รู้ว่าคุณถ่ายรูปเพื่อเอาแสงไง คุณถ่ายรูปเพื่อ เรียกเรตติ้ง สมัยนี้เขาไม่ทำมาแล้วนะผมบอกให้รู้ สมัยนี้เชยมากเลยใครทำเนี่ยนะ ทำเป็นเหมือนกับเฮ้ยนั่งทำงานแล้วก็ให้ทีมงานมาถ่ายรูปดึกดึกดื่นดื่น นะ แล้วก็มาโพสต์บอกว่าดูซิดึกดึกดื่นนั่งทำงานอยู่เลยมันคือการถ่ายรูป มันคือการถ่ายรูป มันคือการถ่ายรูปนะไปถามคนนักทำคอนเทนต์ใน เฟซบุ๊ก YouTube เนี่ย นะที่ชอบทำกันเนี่ย นะทำดีเนี่ยมัน เป็นการทำเพื่อหวังผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่านะครับ นะอย่าหลงทางอย่าหลงประเด็น โอเคนะ อ่ะวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับพบกันสั้นๆช่วงท้ายของรายการหากชื่นชอบยุคนก็สนับสนุนนะครับยุคนนะครับมีทั้งแหนมมีทั้งไส้อั่วนะ มีทั้งหมูเนื้อแดดเดียวทอดของดีของอร่อยแท้จากเมืองปัวจังหวัดน่านสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความก็ได้นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้วนะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150 บาทขายมา3ปีถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้สนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220 บาท1ชุด220 บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคนก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมา2-3 ปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีหนึ่งหยุดไม่กี่วันนะปีหนึ่งหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จ มันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับ ได้เอาของชุมชนมาขาย สนับสนุนดูแลชาวบ้าน มีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับ เท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะ จ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไง ก็ได้แต่หาของดีๆ ของที่มีคุณภาพ